สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็มีกันในเกม zepeto อีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาสุ่ม Lucky Block กันนะคะ ทุกคนคลิปที่แล้วเนี่ยก็บอกไปแล้วนะคะ ว่าเราเนี่ยจะมาสอนดองตั๋วแล้วก็จะมาสุ่ม Lucky Block ให้ดูนะคะ ทุกคนแต่ว่าที่เราจะมาสุ่มเนี่ยจะเป็นของผู้หญิงนะคะ ใครที่อยากได้ชุดผู้ชายก็ถ้าอยากได้ทั้งสองอะอะไรอย่างเงี้ยก็สะสมตั๋วไปเยอะๆนะคะ ทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันนะคะ ก็ฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะที่สำคัญเลยเนี่ยลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วก็ฝากมาติดตาม ID zepeto ด้วยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ Lucky Block อยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนมันจะเขียนว่า Item Free นะคะ เป็นกล่องแล้วก็เครื่องหมายquestion mark นะคะ ทุกคนกดเข้าไปนะคะ มันก็จะเป็นขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมมันก็จะมีตั๋วหรือว่า ticket นะคะ หรือว่าที่เป็นภาษาอังกฤษน่าจะ ticket เนาะ ตรงนี้ที่มันเป็นตรงเนี้ย <laughs> ตรงเนี้ยมันจะเป็นจำนวน แล้วเราก็สามารถมารับได้จากตรงนี้นะคะ กดรับได้เลยก็กดไปก็ย้อนกลับนะคะ แล้วก็กดไปแล้วก็ย้อนกลับไปย้อนกลับอะไรอย่างเงี้ย นะเราไม่ต้องไปทำไม่ต้องทำจริง ๆ ก็ได้นะคะ ทุกคนเห็นไหมเดี๋ยวลดเสียงก่อนนั่นเนี่ยโอ้ยเสียงดังลิขสิทธิ์ปะเนี่ย ลิขสิทธิ์ปะเนี่ย นั่งเรืออะไรเนี่ยอ๋ออันนี้ต้องเข้า map นะคะ ทุกคนแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยว มันโหลดแล้วก็กดยกเลิกได้นะคะ ทุกคน เพราะว่าเกมเขาไม่ได้แบบ ไม่รู้ว่าทุกคนเราแค่กดก็ได้แล้วอะ ประมาณนั้น ไม่ต้องทำจริงๆหรอก เสียเวลา โอเคทุกคน เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะตั๋วมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะ อันนี้ให้เราติดตามเพื่อนนะคะทุกคนนี่ แต่ว่าเราแค่กดไปอ่ะ มันก็ได้ตั๋วแล้วอะ อันนี้เข้าร่วมห้องนะคะ พูดคุยอะไรเงี้ย แค่นี้เราก็กดย้อนกลับนะจ๊ะ แล้วก็อันนี้สุดท้ายถ่ายรูป ใต้ต้นซากุระ เดี๋ยวรอมันโหลดเข้า map แล้วก็กดยกเลิกได้เลยนะคะทุกคน ง่ายๆชิวๆนะคะ แค่นี้จบแล้วนะ quest ที่ทำไปทั้งหมดอ่ะ มันมีแค่นั้นนะคะ ทุกคนก็คือจบแล้วนะ เราสามารถ ทำอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันทุกวันไปได้เรื่อยๆ จนมันสะสมไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน ตอนนี้นะคะ เหลือเวลาสุ่ม Lucky Block แค่ 2 วันเท่านั้นนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมไปทำกันนะคะเดี๋ยวเริ่มสุ่มเลยอันดับแรกได้เล็บมาแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะสุ่มไปนะคะ อีก 6 ครั้ง อันนี้ก็คือสุ่มนะ ใช่ป่าวะ สุ่มไปกี่ครั้งอะเอามันบอกไหมล่ะ มันบอกไหมอะ บอกป่าวะ ไม่บอกนะ เออ ไม่ดิ ไม่นะ เออ ไม่ไม่ไม่ เออ มันไม่บอกว่ะ ไม่รู้อ่ะทุกคนมันไม่บอกอ่ะ ปกติมันจะบอกนะ กี่รอบวะ6หรือป่ะ5หรือ10วิแต่ใช้เยอะเลยนะ อ่ะ อันนี้ได้100%ได้เป็นรองเท้ามานะคะ ต่อมา กดเรื่อยๆเลย อุ้ย สุ่มผิด อ๋อไม่ใช่ โอ้ย ฉันจะไปสุ่มของผู้ชายแล้วเมื่อกี้ อ่ะ เรื่อยๆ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 ได้ยัง ยังเมื่อกี่อันนะอ๋อเนี่ย อันนี้ได้100%นี่ได้มาเป็นกระโปรงนะคะทุกคน เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ได้ยัง เฮ้ย เอาดีๆ เสียตั๋วเยอะอยู่นะ อีกกี่ชุด อีก 3 ชุดใช่ไหม เหลือเป็นผมเสื้อแล้วก็ถุงเท้านะคะ ได้ยัง โอ้ยได้มาอันนี้ โอ้ยอยากได้เสื้อกับผมอะ โอ้ยแต่ยังไงก็ต้องเอาให้ครบเซตแหละเนาะทุกคน แล้วฉันต้องกดแบบมือต้องเป็นตะคริวไหมเอ่ย ก็คือล็อกเลยมือล็อกอยู่แค่2ปุ่มนี้นะคะ ยืนยันกับอันนี้ มีคนเชิญเข้าแมปไม่เข้าถ่ายครับอยู่อันนี้ได้100นะคะ อะไรได้เป็นเสื้อ ต่อมาผมนะคะอันสุดท้ายแล้วตัวเนี่ยจะเหลือเท่าไหร่ น่าจะไม่เกิน20เหลือประมาณ20ไม่ต่ำกว่า20ใช่ปะวะฉันว่าไม่น่าใช่ ฉันว่าใช่ฉันว่าไม่น่าใช่เหมือนเดิม ไม่โอ๊ย ตัวเหลือตัวอันเหลือ19เหลือ18ใบนะคะทุกคนนี่ ลองใส่บันทึกภาพด้วยแล้วก็ลองใส่นะคะทุกคนนี่ เราก็จะมารับของขวัญจาก zepeto นะคะ แล้วก็ใครที่ส่งขวัญมาให้นะเดี๋ยวคลิปหน้ามาเปิดนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ รับไปเรื่อยๆเลย กระโปรง อันนี้แล้วก็ ผม แล้วก็ถุงเท้าแค่นี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะใส่ชุดนี้กันนะจ๊ะมาที่คลังได้เลยเนาะ โอเค เรื่อยๆอันนี้ไม่ใช่ปะ อันนี้เป็นหน้าหัวใจอันนี้น่าจะของ zepeto ส่งมาให้นะคะ ตอนเรา login เข้าเกมก็จะส่งให้อะไรแบบนี้เนาะ ผมแล้วก็นี้ชีดโคตรสวยทุกคนสวยมากแต่งเลยอันนี้เลยแล้วก็ ชุดผมปะเอฟเฟกต์มาจากไหนอ๋อเอฟเฟกต์มาจากผมนะคะ ทุกคนน่ารักมากแบบสวยสุดๆอะทุกคนก็ใครที่ยังไม่มีชุดนี้นะคะ ก็อย่าลืมไปสุ่มลัคกี้บ็อกกันนะคะ ซึ่งมันเท่านั้นไม่รู้ว่าจะทำทันกันหรือเปล่าสำหรับใครที่ไม่รู้แต่ว่าถ้าใครที่มีตั๋วดองเอาไว้เนี่ย ก็อย่าลืมไปสุ่มกันนะคะ ทุกคนใครอยากได้ผู้ชายก็ผู้ชายแต่ว่าใครอยากได้ทั้งสองก็ทั้งสองไปเลยนะคะแบบแจ่มแจ่มแจ๋วแจ๋วนะคะอะไรอย่างเงี้ยเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคนคลิปนี้จบแล้วเนาะก็ฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายฝากติดตาม ID zepeto ด้วยนะคะ